ฝนแรกฝนเดียวครับ เอ็ม จี สาม sunroof เรียบร้อยนะฮะ น้ำเข้า เราจะรื้อเบาะกัน แล้วก็หาจุดรั่ว น้ำเต็มสี่ที่นั่งเลยนะครับ ทั้งหน้าหลังเลย ตอนนี้ทดสอบใส่น้ำลงไปตรงซันรูฟนะครับ รูระบายซันรูฟตันหมดเลยนะครับ น้ำไม่ลงเลย เป่าลมเข้าไปในรูแล้วนะครับ นี้น้ำลงแล้วนะ แต่น้ำลงในห้องโดยสารทั้งหมดเลย พอครับเพชรพอแล้วครับ นี้เราต่อท่อระบายน้ำไปแล้วนะครับ เราจะเทจากตรงกลางเลย ทั้งสองฝั่งเลยว่ามีฝั่งไหนรั่วไหม
นี้ระบาย
ฝั่งซ้ายไม่มีลงแล้วนะครับ ฝั่งขวาลงปะวะเพชร
ลงเบาๆลงนิดเดียวลงอยู่น้ำลงฝั่งซ้ายลงปกติขวาลงปกติ
โอเค